มาต่อที่รายการที่ 23 วันที่ 24 มกราคม จะมีการลงรายการ ดังนี้คือ ให้ บันทึก รับคำสั่ง ขาย โอเคไปที่ระบบขายและรับจองสินค้ากด Workflow ขึ้นมา ก็ถึงหน้านี้ปุ๊บตรงนี้เป็น Flow 3 ตอนนี้เราใช้อยู่ที่ step ที่ 2 เป็น Sale Order ก็คือใบสั่งขายกดตัวนี้เลย กดตัวนี้ปุ๊บ พอได้ออเดอร์เล่มเอกสารมาปุ๊บกดโอเค โอเค มีรายการที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อยู่แล้ว กด F3 เพิ่มเข้าไป เป็นรายการต่อไป นะเลขที่ไม่ได้ใส่มา แต่ว่าเลขที่อ้างอิงให้มาเป็น 810 วัน เป็น 240158 รหัสลูกค้าคือบริษัท SME กดเข้าไป ค้นหาใบเสนอกด Y ตัวนี้จะค้นหาใบเสนอเป็น S เป็น QS ใบเสนอ ได้ตามนี้ก็กดจุด enter ก็จะมีให้เราเห็นว่า มีข้อมูลอยู่แล้วกด enter เข้าไปกดโอเค ถูกต้องไหม พอเป็นตามนี้แล้วเนี่ย ได้แล้วก็ เช็คให้เรียบร้อยว่า ถูกต้องตรงกันหรือเปล่า ถ้าตรงกันแล้วนั้นเนี่ยกด F10 บันทึกได้เลย ไม่พิมพ์ โอเคเพียงเท่านี้เนี่ยก็จะเสร็จรายการที่ 23 ของวันที่ 24 เป็นที่เรียบร้อย